บอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ข้างหน้า ข้างหลัง ภายใน ภายนอก สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาฝึกบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆกันนะคะ พลอยกำลังยืนรอรถโดยสารประจำทางอยู่ค่ะ น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่ามีคนยืนอยู่ข้างหน้าพลอยกี่คน สามคน คำตอบคือจำนวนคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าพลอย คือสามคนค่ะ เอ แล้วน้องๆบอกได้ไหมคะ ว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังพลอยกี่คน สองคน มีคนที่ยืนอยู่ข้างหลังพลอยสองคนค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ข้างหน้าและข้างหลัง เป็นคำบอกตำแหน่งที่ตรงข้ามกันค่ะ
ต่อไปเรามาดูพัดกันบ้างนะคะ พัดกำลังวิ่งแข่งอยู่ค่ะ น้องๆ ช่วยบอกหน่อยสิคะ ว่ามีนักวิ่งคนอื่นอยู่ข้างหน้าพัดกี่คน
หนึ่งคน นักวิ่งที่วิ่งนำพัดหรืออยู่ข้างหน้าพัดมีจำนวนหนึ่งคนค่ะ น้องๆบอกได้ไหมคะว่ามีนักวิ่งคนอื่นอยู่ข้างหลังพัดกี่คนคะ ห้าคน ส่วนนักวิ่งที่วิ่งตามหลังพัดหรืออยู่ข้างหลังพัดมีจำนวนถึงห้าคนเลยค่ะ พัดนี้วิ่งเก่งจังเลยนะคะ มาดูกันที่ป่าใหญ่แห่งนี้บ้างค่ะ น้องๆบอกหน่อยสิคะ ว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ข้างหน้าสุด และอยู่ข้างหลังสุดกันนะ เก่งมากค่ะน้องๆ เสือ คือสัตว์ที่อยู่ข้างหน้าสุด ส่วนข้างหลังสุดคือเจ้าเต่าน้อยค่ะ เอ๊ะ น้องๆเห็นเจ้ายีราฟไหมคะ สัตว์ตัวไหนอยู่ข้างหน้าเจ้ายีราฟบ้างนะ
ข้างหน้าเจ้ายีราฟ ก็คือพี่ช้างตัวใหญ่ พี่กระต่าย และพี่เสือนี่เองค่ะ
แล้วน้องๆบอกได้ไหมคะ ว่าสัตว์ตัวไหนอยู่ข้างหลังเจ้ายีราฟบ้าง
ส่วนข้างหลังเจ้ายีราฟ ก็คือเจ้าลิงน้อยจอมซน และเจ้าเต่าน้อยนี่เองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ คำถามไม่ยากเลยใช่ไหมคะ น้องๆ ลองไปทดสอบความเข้าใจกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
น้องๆรู้จักตำแหน่งข้างหน้าข้างหลังกันแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบความเข้าใจกันสักหน่อยนะคะ โดยจากภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เริ่มกันที่ภาพแรกกันเลยค่ะ จากภาพนี้น้องๆตอบได้ไหมคะว่า มีคนอยู่ข้างหน้าพลอยกี่คน หนึ่งคน หรือสองคนกันเอ่ย ลองตอบหน่อยสิคะ เก่งมากค่ะน้องๆ คำตอบก็คือ มีคนยืนอยู่ข้างหน้าพลอยหนึ่งคนค่ะ เอ๊ะ แล้วน้องๆตอบกันได้ไหมคะว่า มีคนอยู่ข้างหลังพลอยกี่คน สองคน หรือสามคนกันนะ ลองนับกันดูสิคะ สองคน เก่งมากค่ะน้องๆ คำตอบก็คือ มีคนยืนอยู่ด้านหลังของพลอยสองคนค่ะ เรามาดูพี่สัตว์เหล่านี้กันบ้างนะคะ น้องๆบอกได้ไหมคะว่า ข้างหลังเจ้าเต่าตัวนี้คือสัตว์ชนิดใดบ้างคะ กระต่าย หรือเสือ และกระต่ายกันนะ เสือและกระต่าย ใช่แล้วค่ะน้องๆ สัตว์ที่อยู่ข้างหลังเต่าก็คือ เสือและกระต่ายนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น น้องๆก็คงทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าสัตว์ชนิดใดอยู่หน้าสุด เต่าหรือเสือกันนะ เต่า ใช่แล้วค่ะน้องๆ เจ้าเต่าน้อย คือสัตว์ที่อยู่ด้านหน้าสุดนั่นเอง เอ๊ะ แล้วพี่เสืออยู่หลังสัตว์ตัวไหนกันนะ เต่า เก่งมากค่ะน้องๆ คำตอบคือ เสืออยู่ข้างหลังเต่า หรือเต่าอยู่ข้างหน้าเสือนั่นเองค่ะ บอกตำแหน่งข้างหน้า ข้างหลังกันได้แล้ว คราวนี้เรามาดูคำบอกตำแหน่งคำต่อไป อย่าง ภายใน และ ภายนอกกันค่ะ พ่อเลี้ยงแกะไว้สิบตัว เด็กๆบอกหน่อยสิคะ ว่าตอนนี้แกะอยู่ภายในคอกกี่ตัว เจ็ดตัว เก่งมากค่ะน้องๆ แกะอยู่ภายในคอกเจ็ดตัวค่ะ น้องๆบอกได้ไหมคะ ว่ามีแกะอยู่ภายนอกคอกกี่ตัว สามตัว เก่งมากค่ะน้องๆ มีแกะหนีออกมาอยู่ภายนอกคอกสามตัวค่ะ แกะของพ่อหนีออกมาอยู่ภายนอกคอกถึงสามตัว และเหลืออยู่ภายในคอกเจ็ดตัวค่ะ ส่วนนี่ แม่ก็ทำอาหารอยู่ภายในบ้าน และพ่อกำลังปลูกผักอยู่ภายนอกบ้านค่ะ ภายใน ภายนอก ภายใน ภายนอก
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
มาถึงตอนนี้น้องๆก็รู้จักตำแหน่งของสิ่งของกันไปถึงสี่ตำแหน่งแล้วนะคะ คือข้างหน้า ข้างหลัง ภายใน และภายนอก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้ไปทดสอบความรู้กันแล้วนะคะ ลองดูนะคะ ว่าน้องๆสามารถบอกตำแหน่งของสิ่งต่างๆ เหล่านี้ได้ถูกต้องกันหรือไม่ เริ่มกันเลยค่ะ
คัพเค้กสีฟ้าอยู่ภายในหรือภายนอกกล่องกันนะ
ภายนอกกล่อง
เก่งมากค่ะน้องๆ ตำแหน่งของคัพเค้กสีฟ้าคือภายนอกกล่องนั่นเองค่ะคัพเค้กสีน้ำตาลอยู่ภายในหรือภายนอกกล่องกันเอ่ย
ภายในกล่อง
ใช่แล้วค่ะ คำตอบคือ คัพเค้กสีน้ำตาล อยู่ภายในกล่องนั่นเองค่ะ
พัดวิ่งอยู่ในตำแหน่งใดคะน้องๆ ข้างหน้านักวิ่งหนึ่งคน หรือข้างหน้านักวิ่งห้าคนกันเอ่ย อยู่ข้างหน้านักวิ่งหนึ่งคน ถูกต้องแล้วค่ะ พัดวิ่งอยู่ข้างหน้านักแข่งหนึ่งคนค่ะ เอ๊ แล้วพัดวิ่งอยู่ข้างหลังนักวิ่งกี่คนกันนะ ห้าคน หรือหนึ่งคนกันเอ่ย ห้าคน ใช่แล้วค่ะน้องๆ พัดอยู่ข้างหลังนักวิ่งห้าคนค่ะ มาถึงพลอยกันบ้างนะคะ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าพลอยอยู่ในตำแหน่งใด พลอยอยู่ในบ้าน ใช่แล้วค่ะ ตำแหน่งของพลอยในภาพนี้คือภายในบ้านนั่นเองค่ะ เอ๊ แล้วคุณแม่ยืนอยู่ในตำแหน่งใดกันนะ ในบ้านหรือนอกบ้านกันเอ่ย แม่อยู่นอกบ้าน ถูกต้องแล้วค่ะน้องๆ ตำแหน่งของแม่คือ ภายนอกบ้านนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ ตอนนี้ตำแหน่งข้างหน้า ข้างหลัง ภายใน ภายนอก เราบอกกันได้แม่นยำแล้วใช่ไหมคะ ในครั้งหน้า เราจะมาเตรียมความพร้อมในเรื่องอะไรกัน ต้องรอลุ้นกันนะคะ วันนี้เวลาหมดแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ